แน่
ไปแน่ไปแล้วไปแล้วทะลุรหัส ทะลุรหัสไปแล้ว หายหายหาย
เฮ้ยอะไร
งานโหดเลยครับผมไทลีนบิ๊กเกมนะครับ50สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง128 CLUB นะครับผมวันนี้อยู่กับช่วงรีวิว108นะครับผม อันนี้นะครับคัน MC newsoul ระยะ5เมตร4นะครับผม อันนี้จะ session แรกนะผมจะทำการงัดให้ดู action ก่อนว่าคันมันลงประมาณไหนอันนี้ผมทดสอบไปแล้วคร่าวๆนะครับตัดคลิปลงไปใน TikTok และ Facebook แล้วนะครับถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูได้นะครับผม อันนี้นะครับจะลองงัดกับขาตั้งร่มดูนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ลองชั่งกิโลแล้วอยู่ประมาณ5โลครึ่งนะครับคันนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับที่จะยกให้มันลอยขึ้นมาไม่มีทางนะครับแต่ผมจะผูกเอ็นไว้นะครับจะลองงัดให้ดูว่าคันมันลงประมาณไหนนะครับผมแล้วก็จะไปทดสอบกับปลาดูอีกทีนะครับผมโอเคไปดูกันเลย
บ้างน้ำหนัก เบามากครับ เบามือวัดมือเดียวสบายเลยนี่
แรงๆหน่อยแรงๆหน่อยหวดหวดนะ
อย่างนี้ใช่ไหม
สองมือไปเลย
มันจะลั่นหรือเปล่า
เอาเลย เฮ้ยเบาไปเอาอีก เฮ้ยเบาไป
ได้เหรอพอแล้วมั้ง
นี่ทำให้ดูนี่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  แต่คำเตือนนะอย่าไปสะบัดเล่นเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวหักมาไม่คุ้มกัน ฟังอย่างนี้ฟัง อย่างนี้ นี่
อืม
นี่
โหเสียง
นี่ อย่าไปทำตามนะครับหักมาไม่คุ้มนะครับไปยังอยู่
ปลายหายไปไหนอะ <laughs> หยอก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 
<laughs> ยังอยู่ โอ้ยมันมือจริง
กูว่าเอาไป
คัน test
เลี้ยงควายเหอะ
มาเดี๋ยวก็จะลองงัดกระขาล่มให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมตอนที่เขา test คันอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจะงัดให้ดู action คันนะครับว่ามันลงประมาณไหนนะครับ ลง smooth ไหมนะครับแต่ตอนที่ test ไปแล้วรอบแรกเนี่ยดูก็โอเคเลยนะครับไม่มีดุ้งนะครับลง smooth ดีนะครับ โอเคที่ระยะ5เมตร4นะครับ เอาวันนั้นแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวลองงัดดูนะครับ ยังไงครับ ชัดไหม
ได้อยู่ดำเมี่ยมเลย
เดินมาเก็บข้างหลังด้วย โอเค ลง smooth นะครับผมคันนี้ ก็งัดให้ดูนะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่จะยกให้ขาล่มมันลอยขึ้นมานะครับขาล่มนี่ก็5โลกว่านะครับ คันมันก็ไม่ได้เป็น weight แข็งโป๊กป๊ากนะครับผม ให้ feel ตกเล่นที่กำลังดีนะครับ ไม่ได้อ่อนเกินไม่ได้แข็งเกินนะครับผมลงกันท่อนโคนเลยนะเนี่ยสังเกตดูได้นะครับลงกันตรงนี้เลยนะครับ ลองเพิ่มแรงอีกหน่อยครับ ไง หน้าบึ้มนะ <laughs> หน้าหักตอนนี้นะ
เดี๋ยวโป๊ะ
ไม่กระดิกเลยขาลุ่ม <laughs> หนักจริง
งัดดิ <laughs>
อ่ะให้พี่บอยมาลองงัดบ้างมา
เต็มที่เลยเปล่า
เต็มที่ไปเลย
ต้องจับไงเนี่ย
จับเลยนั่นแหละ ดูนะครับผมค้างมาหน่อยค้างมาหน่อยค้างไว้หน่อยโอเค โอเคนี่นะครับ ไม่มีดุ้งนะครับ ดูท่อนหนึ่งลงเลยนะโอ้โหนะ smooth เนียนเลย ค้างมาหน่อยนะ โอเคสวยมาก งัดอีก งัดอีก ได้หน่อยไหม ตึงไหม <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวไปลองเยอะกับปลาดูนะครับผม
เป็นไง เป็นไง
หลายมาก
ใจไหมเงี้ย
เฮ้ยปลายอมแล้ว
ใจไหม
<laughs> หัวติดตะลิงแล้วพอแล้ว <laughs> แล้วสวิงอ่ะ ไม่มีอีก โอ้
เป็นไง
ยอมเลยทีเดียว
อ้อยกระแทกทุ่นขึ้นไปเป็นไง
โอ้โหเก่งมาก ไม่ต้องใช้สวิงเลยอะ
กินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้โจอี้เป็นคนลองคันนะครับผมหลังจากที่ผ่านมาหลายมือมากคนนี้คันนี้ผมว่าผ่านมาแล้วเป็นสิบสิบคนอะที่แบบว่าให้ผมลอง test ลองอะไรดูนะ ปลาตัวแรกผมของงี้นะคือได้แล้วอย่าเพิ่งรีบงัดตั้งสู้เฉยๆให้คันทำงานไปโอเค
โอเคครับ
อ๋อโอเค
แต่มันยังไม่กินเลยครับ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้ครับ
อันนี้เรารอชากาแฟอยู่เลย
รอดูผลงานของคุณโจอี้ครับผม ถ่ายวิดีโออยู่เนาะ มันจะเฮี้ยมากถ้าเอ้า
เฮ้ย ถ้าปลากินใช่ไหม
น่าจะนะพี่
เฮ้ยโจอี้อย่าเพิ่งงัดตั้งสู้ไปผมอยากเห็นแบบว่าให้คันทำงานไป
ตั้งทุนไง
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย โจอี้ อย่างนั้นนะปล่อยคุณตั้งคันไว้เฉยพอ
นี่เห็นแบรนด์ด้วยเห็นแบรนด์ด้วย New Soul Kai Shikono Tokyo ตะกี้ปากเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเป็นตัวนะเท่าที่ดู
<laughs> คือต้องบอกงี้ก่อนเมื่อกี้จะยกเก็บใช่ไหม
เห็นมันสูสีอยู่นานก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่กินแล้วมั้งก็เลยจะยกเก็บครับ
ไม่แน่อาจจะเข้าปากก็ได้นะ
ผมเป็นคนชอบคันสั้นคุณรู้ใช่ไหมครับ
รู้
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าขี้เกียจลุก
มองไม่เห็นทุน
อ๋อ
ไอ้สัส
กำลังจะบอกว่าตาไม่ดี
ยังไงรู้สึกยังไง ถ้าตั้งเฉยๆแล้วรู้สึกไงมันเบรกปลาอยู่ไหม
ต้องดูว่าเป็นปลาอะไรครับ อ่ะโอเคเราจะไม่งัดนะครับ
เดี๋ยวเปิดไวน์เดี๋ยว มันต้องเหลี่ยมนี้โอเค
อ่า ชามาส่งแล้วครับชามาส่งแล้ว
พี่บอยมางัดปลาหน่อยนะ ของมาส่งให้เขาไปเอาก่อน นี่ต้องถึงมือ ต้องถึงมือต้องถึงมือ
ตัวเท่าไหร่ ของพี่80พี่ อ่ะบอย
บอกให้ตั้งสู้ตั้งสู้
ครับ แลกตังค์เลยครับไปครับ
ไหน
เอาเลยอ่ะ
อ้าว
แลกแบงค์ร้อยไอ้40 บาทเก็บไว้กูเก็บไว้ก่อนของกู40 บาท เอาไปให้เอาให้พี่รัฐ
เฮ้ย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 
120แบงค์118
ซ้ายหน่อยเจ้าซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เขาปาร์คโถ เต็มแก้ม <laughs> พี่รับบอกเต็มแก้ม <laughs> เอาล่ะลองงัดดูเลยลองงัดดูเลย
งัดแค่ไหนครับ
งัดเลย
มันถึงแล้วอ่ะจะงัดอะไรอ่ะ
ต้องบอกงี้ก่อนเงื่อนไขมันคืออย่างงี้ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่เนี้ยเขาเรียกว่าหน้าท่า หน้าท่าเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าหนึ่งเลยหลังคามันยื่นออกมาเยอะนะครับถ้าคันมากถ้ายาวกว่า5-4เนี่ยค่อนข้างจะเก็บปลาลำบากนิดนึงเพราะว่าถอยไม่ได้ นะครับส่วนข้างล่างเนี้ยมันจะเป็นเสานะครับข้างใต้เนี่ยเป็นเสาปลามันสามารถมุดเข้าไปได้ตรงนี้ก็ danger อันตรายพอสมควรเลยนะครับ เล่นตรงนี้ก็เลยต้องมีทักษะนิดนึงนะครับผม
ระหว่างคันหักกับต้นกัญชาข้างล่างหักเราเลือกคันหักนะครับ เพราะเราเคยทำต้นกัญชาเขาหักแล้วนะครับ
ปากเว้ย
ถ้าตั้งสู้เนี่ยโอเคไหมถ้าเล่นตามเกมอย่างเงี้ย
โอ้ยสบาย
อืม
สบาย
อืม
สบายเลยนะครับแต่น้ำหนักเบานะน้ำหนักเบามากหมายความว่า balance คันดี
เป็น54ที่เบานะผมว่า
ใช่ใช่
โจนี่นะ
ปกติใช้52ก็ไม่เบานะฮะ
อะไรวะ
แต่เรา54ไง หมายถึงในระยะของคันนะครับ
<laughs> ครับผม
52มีด้วยเหรอ
อะไรนะฮะ
52มีด้วยเหรอ
ก็มีนะครับสำหรับบางคน แต่ว่าบางครั้งผมก็ใช้56นะครับ
ครับผม โอเครู้เรื่อง
เราพูดถึงคันเบ็ดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ้าวจะยอมไม่ยอมตัวนี้
ชาร์จได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวชาร์จให้ก็ได้เอายังทัน
โว้ โว้
จะลงไป
อ้าวชาเพิ่งมาส่ง
ผมเพิ่งมาเลยชาเพิ่งมาเลย
ชาเพิ่งมาส่ง
ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
เป็นไงเข้าปากหรือเปล่าครับ
ไซส์2นะครับผม
ข้างหรือเปล่าวะเหมือนโดน นี่ไง
ไหนเบ็ดหลุดมาแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
น่าจะเข้าปากแล้วเมื่อกี้เห็นมันอ้าปากมาอยู่
โอ้ยอาจารย์รัตน์โอ้โห
ปล่อยเลยนะ
ไปเลย
อาจารย์รัตน์ว่าบาปผม
ตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ได้เจตนาวัด
ใช่ครับไม่ได้เจตนาเลยถ้าเจตนาเราจะ ไม่โดนนะครับ
<laughs>
ไม่
มันเอากลับบ้านให้ฝากลูกมาแล้วเชื่อผมเนี่ย เขาบอกเบ็ดหายไปตัวนึง
มันเอามันเก็บสะสมเว้ยมันจะไอ้นี่เว้ย
อ๋อ เอาไปแลกเอาไปแลก ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โห อุ้ยอุ้ย
โอ้ยสาดว่ายหนีอีกนะ
นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ไม่สวิงมันช้ามันต้านน้ำมันอยู่
หยิบได้ถูกอันด้วยนะ
ต้านน้ำใช่ไหมต้าน
วางคู่กันดูสองอันหยิบได้ถูกอันด้วย
มันอยู่บนไงเนี่ย ไหนหัว
ชั่วโอ้โหรอบนี้ไม่พลาด เอ้ยหายโอ้โห เอ้ยหายโอ้โหเรียบร้อยชัวร์เลยว่าแล้วซอยๆอย่างนี้
ฟาดอ่ะ ขาดครับ มือโหดสังหารครับ
<laughs> เรียบร้อย เอาอยู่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  เออเออเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ปลากินครับปลากิน
กินบ้าอะไรจะเก็บไม่เหรอเมื่อกี้
ผมวัดเบามากครับตรงนี้
วัดบ้าอะไรจะยกเก็บ เกี่ยวแน่นอนตัวนี้นี่ดู action คัน
เกี่ยวอะไรทันเต็มปาก
นี่ เข้าปากจริงเหรอเข้าปากก็น่าเหลือเชื่อมากอะ
เหนียวเว้ยเหนียวเว้ยกันเว้ย
งัดดิงัดโหดๆอะโหดๆอะงัดอะงัดอะ
เดี๋ยวกันน้ำมันหล่น มันกินที่ข้างในเลย มันยอมแล้วอ่ะ
ติดต้นไม้พี่มาทางนี้หน่อย เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ บึ้มไหมบึ้มไหม
หน่อยพี่หน่อยย่อย่อใหญ่
บึ้มไหม บึ้มไหม
ไม่บึ้มหรอก มึงอยากบึ้มมึงต้องโดนสวายอ่ะ
เฮ้ยลงดีอยู่ได้เลยใช้ได้นะ
เออลงใช้ได้อยู่ลงน้ำอยู่
เข้าตำแหน่งไหนนะโอ้โหเต็มท้องแล้วพอเข้าปาก แล้วก็มาถึง session สุดท้ายนะครับที่ผมจะทดสอบเจ้าคัน MC newsoul นะครับต้องขอบอกงี้ก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับ MC newsoul เนี่ยเป็นคันที่พี่ตูนร้าน TK นะครับส่งมาให้ผมลองให้ผม test ซึ่งไอ้คันนี้มันอยู่กับผมมาสักอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับเวลาใครมาตกปลานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมก็จะเอาคันนี้ให้เขาไปลองดูให้เขาไปลอง test ดูนะครับก็มีคลิปบางส่วนที่ถ่ายไปแล้วแล้วเอาไปลง Facebook หรือ TikTok นะครับก็ลองกลับไปย้อนดูกันได้ ส่วนวันนี้นะครับจะเป็น session สุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้เรา test ก็คือตั้งงัดเฉยๆลองดูซิว่าคันดึงปลากลับมาได้ไหมหรือเราอยากจะจบเกมไปเลยเราก็งัดเลยนะครับผมผลปรากฏว่ามันใช้ได้นะครับมันทำได้นะครับมันเบรกปลาอยู่เลย ส่วนนี้นะครับ session สุดท้ายเราจะมาตกปลายี่สกกันปลาที่มี speed ต้นที่แรงมากๆนะครับยี่สกต้องบอกอย่างนี้ในบ่อตวัดเบ็ดนะครับปลายี่สกเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยสตาร์ทที่2โลซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมต่ำกว่าโลเนี่ยน้อยมากครับแทบจะไม่เจอเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับส่วนอุปกรณ์ปลายสายวันนี้นะครับผม งานโหดเลยครับผมไทลีนบิ๊กเกมนะครับ50ปอนด์นะครับผม ชิงหน้าเป็น PE 3นะครับผมเบ็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องเปลี่ยนไหมนะครับเดี๋ยวลองใช้เบอร์นี้ดูก่อนแต่กลัวจะง้างแล้วก็ลูกหมุนนะครับแล้วก็ทุ่นตกปลาหมอทั่วไป นะครับผม50ปอนด์เลยนะครับผมลองดูนะครับถ้าจะคันมันจะหักนะครับก็ขอให้มันหักวันนี้ที่มือผมไปเลยนะผมจะได้บอกต่อได้นะครับว่ามันดีมันไม่ดีหรือมันห่วยแตกนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลองดูกันเลยผม ตั้งแต่ผมตกชิงหลิวมานะครับผมไม่เคยใช้สายเอ็นที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับผม ปกตินี่ก็สัก12ปอนด์นี่ก็ว่าใหญ่แล้วนะครับผม15ปอนด์นี่ก็สุดๆแล้วเหมือนโดดมา50เลยนะครับผม ก็อยากลองกันให้เห็นจริงๆครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะรอดไม่รอดนะครับผมโดย target หลักผมจะหวังไปที่ยี่สกนะครับถ้ามีสวายด้วยก็จะดีมากเลยนะครับ โอเครอลุ้นกันครับผม ไม่อยู่อ่ะ PE 3อ่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรดีคิดไม่ออกตอนนี้ โอ้ยเรียบร้อยครับ เหมือนจะอยู่นะ ไม่อยู่โอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดปลายสายนะครับผม เฮ้ยกิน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  ไปแน่ ไปแน่ไปแล้วไปแล้วทะลุ รหัส ทะลุรหัสไปแล้ว โอ้โห เอาอยู่ว่ะ เอาอยู่เอาอยู่ ทะลุรหัสเลยนะครับผมตัวนี้ หลักสองนี่ไม่ต้องเถียงเลยครับยี่สก โอ้ยไม่เล็กกันตัวนี้ โอ้โห ขยับหน่อยรู้เรื่องว่า ไม่เล็กนะครับตัวนี้ ว้ายไปแล้ว เฮ้ยกินไว้กินไว้ โอ้โหเหี้ยโอ้โหเหี้ย ร้อย หายหายหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขัดกู หายหายหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขัดกู จัด ไอ้เหี้ย ว่าแล้ว จังหวะหยิบนู่นหยิบนี่เนี่ย โอ้ยงามไส้
เหมือนพ่นน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยทำไงดีวะ ทำไงดีวะ
เหี้ยเซฟก็มีไม่ใส่
ไอ้เหี้ยว่าแล้วจังหวะหันไปหยิบนู่นหยิบนี่นะ โอ้โหไปเลย ยาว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  เฮ้ย กลับมาก่อน กลับมาก่อน ไปดักหน้ามันกัน มาแล้ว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 
ปลามันลากไป
ใช่ครับ มันเล่นจังหวะเราเผลอ
นึกว่าปลาลากมา มันลากมา
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ดูเลย โมเมนต์นี้
มันเขาลากมาแน่เลย
อุ้ย ทะลุบ้าน
ฮะ
มันอ้อมเสาไปครับ
น้องสาว
ใช่ใช่ใช่
สาวไหนอะ
นี่ครับเสาเนี่ยแหละครับ
มันอยู่ในนี้
ใช่ พี่บอย
บอยช่วย
ช่วยหน่อย
เก่งหมา
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
มันพุ่งมาจังหวะจะ ตั้งวิดีโอถ่าย
มาถึงนี่เลยเหรอ
นู่นนะจากนู่นอะ
เราจะถ่ายคลิปอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ถ่ายให้หน่อยได้ไม่รู้เห็นเปล่า
แป๊บนึง มีน้ำขวดเดียวนะครับแล้วก็โค้กกับเก๊กฮวยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึง เยอะไปก่อน
โอ้โหไม่ได้ตั้งใจครับตัวนี้บอกเลยไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยเราก็อยากดูด้วยแหละ
เออ
บอยมาเหอะ
บอยมาทำก่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดตังค์ก่อนก็ได้ตัวฝนตก
ออกแล้ว
อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วคือ
ออกมาแล้ว
ไม่ติดฮะ
ปลาออกมาจากเสาแล้วครับ
อยู่ในเบ็ดหนูเล็กไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
อยู่ในเบ็ด นี่ไงโอ้โห
มาแล้ว ถ่ายเลย
ตัวเบลอเลย
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยนี่เขาตั้งวิดีโอไว้
อะไรอ่ะ
ตก
เร็วเร็วเร็วจะขึ้นแล้ว แล้วอย่างนี้มันก็ออกไม่ออกแล้วใช่ไหมไม่ออกจากเบ็ดแล้วใช่ป่ะ
ได้ครับได้ครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ บอก
โอ้ดูขนาดสิโอ้้
โอ ตัวไม่เล็ก
อันนี้ปลาอะไรคะ
ยี่สกเทศครับ
ยี่สก
ยี่สกเทศ
ยี่สกเป็นไง
ดูสิตัวเบอร์เหิบเลยเอ้ย
โอ้ ขายได้เท่าไหร่
ปล่อยหรือขาย
ปล่อยครับปล่อยครับ
ปล่อยเดี๋ยวเขาก็ปล่อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาอะไรอะลูก
โอ้ดูสิโอ้นี่ไงนี่ไงยี่สกเทศโอ้ย
มาสะกิด เอาอะไรล่ะ
อยากกิน
เหรอ
พัน330ครับ
นี่นะครับ ตัวแสบเมื่อกี้
โอ้โห
หันหน้าหันหลัง ดึงคันลงน้ำไปเลยนะครับผม
เห็นอยู่
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
ตัวแสบครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่จริงจริง
แล้วอย่างนี้ปล่อยนี่ก็คือต้องไอ้ที่ปากมันใช่ไหม
2 โลไหม
ใช่ครับ 2 โลได้ครับ
ไหนไหนเท่าไหร่นะ
1,300ครับ330
หน้าตามันดีนะ
ใช่ครับ
ไปเก็บตังค์ตรงนู้น
เอาตัง
เอา300ก่อนเนาะหรือยังไง
นี่ครับเอาอยู่แน่นอน2ปลายๆได้ตัวนี้
เดี๋ยวเราก็ที่ลูก
โอเคครับปล่อยน้องครับผม
เอายัง
เต็มตัวเต็มตัว เต็มตัวเต็มตัว ไป ไปลูกไป โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เฮีย
อะไร
สายขาดเฮีย50 ปอนด์ขาดไอ้ครับ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ไปแล้ว
เฮ้ยหัก
ไม่หักไม่หักแบริ่งหลุดโอ้โหเรียบร้อยลาก่อน
โอ้ย มันใหม่เลย
<laughs> โอเคนะครับผมสำหรับการทดสอบผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าในการใช้งานจริงๆเนี่ยแล้วจะยืนตากฝนทำไมเนี่ย
เออ
เพราะว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมันคงไม่มีใครนะครับใช้ชิงหลิวสายถึง50 ปอนด์นะครับผมก็สำหรับนะครับ ผมขอพูดสรุปตรงนี้เลยนะครับว่า คันนะครับ MC newsoul นะครับผมคันนี้นะครับมาจากร้าน TK นะครับร้านพี่ตูนนะต้องบอกงี้ก่อนว่าผมไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับผมเขาแค่ให้คันมาลอง test นะครับแล้วเราก็ประจวบเหมาะเราชอบหาอะไรเล่นแปลกๆนี้อยู่แล้วนะครับผมก็มา test ให้เพื่อนๆนะๆได้ดูกันนะครับผมจากจังหวะเมื่อกี้นะครับคือเราจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยวัดปลาแรงมากจังหวะนะคือวัดแรงมากๆนะครับบวกกับว่าปลาที่ได้เนี่ยผมน่าจะเดาว่าเป็นปลายี่สกนะ ยี่สกจังหวะแรกถ้านานาตกปลามานะครับก็จะรู้เลยว่าจังหวะแรกของเขาเนี่ยมันแรงมากครับผมแรงกระชากเขานี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับทำให้แบริ่งมันหลุดไปนะครับผมคันไม่ได้หักนะ เดี๋ยวถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกทีนะครับ แบริ่งมันหลุดนะครับคันไม่ได้หักนะครับผมสายที่ลองก็เป็น50 ปอนด์ลองกันแบบว่า overuse เลยนะครับ overuse คือใช้งานเกินความเป็นจริงไปเลยนะผม ลองให้เห็นลองให้ดูว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับเพราะผมเห็นเนี่ยผมส่วนตัวชอบคันสไตล์นี้อยู่แล้วคันด้ามกระบองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเวลาจับเนี่ยมันเหน็บเอาข้อศอกแล้วมันถนัดไม้ถนัดมือดีนะครับผม สำหรับ action นะครับก็เห็นกันแล้วนะครับผมในคลิปถ้าเห็นไม่ชัดก็เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูอีกทีนะครับ คันนี้นะครับ จับดูแล้วก็ข้อเด่นของเขาเลยผมว่าน้ำหนักมันค่อนข้างจะเบานะครับผมก็พูดไว้ตั้งแต่หัวคลิปเลยนะครับว่าเบาอย่างเดียวไม่พอต้องเหนียวด้วยนะครับ คันนี้มันอยู่กับผมมาประมาณสักเกือบๆ2 อาทิตย์แล้วนะครับก็ให้คนนู้นคนนี้ลองนะครับแล้วก็ลองเองนะครับให้เห็น action กันไปเลยว่าเป็นยังไงเหนียวแค่ไหนนะครับผม สำหรับ session การ test ที่ผม test ให้ดูนะครับผม งัดกับของหนักให้เห็น action ว่าคันลงประมาณไหน แล้วก็ลองตั้งสู้กับปลาดูนะครับผมว่าคันเนี่ยเบรกปลาเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มาลอง overuse ดูทีหนึ่งครับก็คือใช้สายใหญ่ตกปลาที่แรงกระชากก็เยอะนะครับผมก็ ไม่มีปัญหานะสำหรับเรื่องแบริ่งหลุดมันเป็นเรื่องเล็กครับผมเปลี่ยนใส่ใหม่ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม สำหรับ การทดลองนี้การ test นี้นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ติชมกันเข้ามาได้ผมหรืออยากจะให้ลองอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็คอมเมนต์มาได้นะครับยินดีที่จะถ้าว่างนะก็จะเอามาลองเอามารีวิวเอามา test ให้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อได้ครับผมร้าน TK Fishing Shop นะโอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวๆประมาณนี้นะผมก็สนับสนุนได้นะครับ ง่ายๆด้วยการกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง 128 นะครับผม ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะครับหรือว่าเป็นเพจ Facebook นะครับผมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ 128 ครับ ก็วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับผมก็ถ้ามีเสียงฝนเสียงลมอะไรเข้ามาก็ต้องขออภัยตรงนี้นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมอย่าลืมกดติดตามไปช่อง 128 ด้วยนะครับ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองเอง
มันเป็นไรวะ